ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 603 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์ อะไรดีวะทุกคน โอ้โห ก็คือรอแฟลชประกายแสงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ 603 ยังไงแล้วนะ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ทำเลย นั่นเองนะ ก็ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอยากลงคลิปทุกวันนะ เพราะว่า YouTube ช่วงนี้ก็คือถ้าไม่ลงคลิปนี่ก็คือยอดวิวตกมากๆเลยนะครับ ตกมากๆ ยอด Subscribe ก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับ ก็อยากลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับ มีเวลาว่างก็อยากจะทำนั่นเองนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรนะครับ อย่างที่บอกคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ วันนี้นะก็มาอัปเดตอีกครั้งแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ 603 นะครับ มาให้ทุกคนได้ดูนะว่ามีอะไรในเซิร์ฟเวอร์นี้บ้างนะครับ โอเค มาเริ่มต้นที่เลเวลกันก่อนแล้วกันนะครับเลเวลของผมนะวันนี้ก็ยังอยู่ที่ 93 อยู่นะ น่าจะจบพรุ่งนี้นะครับ 94 นะครับ คิดว่านะ น่าจะจบพรุ่งนี้ 94 นั่นเองนะครับ พลังอยู่ที่8,010,000นะครับ8,013,000 ถูกแล้วนะครับ8,013,000 นั่นเองนะครับ อันดับผมอยู่ที่ 79 นั่นเองนะครับ เรามาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้สักหน่อยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงตอนนี้นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับ มาดูที่คนที่ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะครับลิโอนั่นเองนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 88 ล้าน ไม่รู้ว่าจะถึง100 ล้านเร็วแค่ไหนนะครับ โอ้โห ตัวเขานะครับมีทั้งโบรสนะครับ มีเมลชกาด UR มีโกกิสึ UR มีเจนอส UR แล้วก็มีเฮลไฟเฟม UR นะครับ มีอะตอมิก UR นั่นเองนะครับ น่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ มีเกวินมีอะไรด้วยนั่นแหละนะครับท้อมีไว้ให้ลิงถือนั่นเองนะครับสำหรับลิโอนั่นเอง อันดับ 2 นะครับเป็น วายแมนนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็พลังอยู่ที่ 26 ล้าน โอ้โห ถือว่า โดดมาเหมือนกันนะสำหรับ วายแมนนะครับ 26 ล้านนะ มาเช็คตัวเขากันหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอู้ตัวละครเขาครบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าดูตรงหน้าตรงนี้นะเขาก็เปิดเผยมาอยู่ว่ามีตัว UR อยู่ 5 ตัวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือซุยริวเจนอสนะครับ แล้วก็ G4 เมลชากาดแล้วก็สุดท้ายเป็นเฟย่าเปลวไฟนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น SSR บวกก็คือปุริปุริพิซเนอร์นั่นเองนะครับโอ้โหอันดับที่ 2 นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรหัสเก่าหรือรหัสใหม่นั่นเองนะครับ ก็จำไม่ได้นะ เป็นรหัสเก่าหรือรหัสใหม่นะ อันดับที่ 3 นะครับวอง ICU โอ้โหวอง ICU ไม่รู้จริงๆนะ ชื่อไม่คุ้นเลยนะ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ อันนี้คือน่าจะ น่าจะมาใหม่หรือว่าเปลี่ยนชื่อของ ID คนเก่าก็ไม่รู้นะครับ ICU เนี่ยนะครับ ค่าพลัง 22 ล้านก็ถือว่าเยอะนะครับ อันดับ 3 นะครับ แล้วก็กิวเป็นกิว603 Forever ด้วยนะ เป็นกิว น่าจะกิวอันดับ 2 นะครับ เขามีตัว UR 5 ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอา Puri Prisoner SSR บวกอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ YouTube ICU แล้วก็แฟงนั่นเองนะครับ อันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 เป็นโซย่านะครับ โซย่ากิววิลเลียมนะครับ โอ้กิววิลเลียมนะครับ ก็ กิวทำไมไม่กิวโนหนึ่งนี่มีแค่ top 5 มี 3 คนนะครับ มีกิวอื่นมา แบกกิวเขาด้วยนั่นเองนะครับสำหรับอันดับที่ 4 นะครับ ก็ตัวละคร UR ครบเลยนะครับ ครบเลยนะ มีเจนอสมีโกเกสึมีเกลวินนะครับ แสดงว่าอันดับที่ 3 กับอันดับที่ 2 ก็น่าจะมีตัว UR ครบแน่นอนนะครับ ถ้าอันดับที่ 4 มีขนาดนี้แล้วนะครับ มาต่อกันเลยอันดับที่ 5 เลยดีกว่านะครับ มิฮารุนั่นเองนะครับ มิฮารุโอ้มิฮารุโนหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะเป็นกิวน่าจะเป็น ID ของกีกี้นะครับ น่าจะเป็น ID ของกีกี้นั่นแหละนะครับ ที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นมิฮารุนั่นเองนะครับ ก็ มีเจนอสมี เมลชากาด UR คุกิสึ UR แล้วก็โซนิก UR นั่นเอง แล้วก็คอเป็นโบรอส UR นั่นเองนะครับ ก็มีฟูริพิซเนอร์เป็นตัว SR บวก 1 ตัวนะครับ ส่วนอันดับ 6 เป็น ICU แกนหรือ ICU แกนนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็กิว603 Forever อีก 1 คนนะครับทำไมมัน ICU เหมือนกันกับอันดับ 3 วะ คนเล่นคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นั่นเองนะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนฮีโร่สุดแกร่งนะครับ โอ้โหลีโอนะครับ มีแค่อะตอมิกคนเดียวนะครับ ที่พลัง 22 ล้านนะครับ คนอื่นอันดับ 2 แค่ 7 ล้านเองนะครับ ปั้นสุดมาก น่าจะชอบส่วนตัวเลยนะครับสำหรับอะตอมิก UR ตัวนี้นะครับ ก็โอ้โหไล่เลี่ยกันนะครับ ของลิโอไม่ติดตัวอื่นเลยนะ ติดแค่อะตอมิกตัวเดียวเลยเหรอ หรือยังไง หรือมันมีแค่ติดแค่คนตัวเดียวของตัวละครคนนั้นหรือเปล่า มาอยู่กิวดีกว่านะครับ กิวเราก็ยังอยู่กิวอันดับที่ 6 นะครับ กิวอันดับ 1 ก็ยังเป็นกิวโน1นะครับ มีลิโอแบกนะครับ กิวอันดับที่ 2เหลือวิลเลียน โอ้กิวอันดับที่ 2 นะครับ แล้วก็กิวโน2อันดับ 3 นั่นเองนะครับ603 Forever อยู่อันดับที่ 5 นั่นเองนะครับ กิว KOD นะครับ อยู่อันดับที่ 4 นั่นเองอู้ แปลกๆนะครับกิว603 Forever นึกว่าจะ top 2 top 3 นะครับ แต่ว่าอยู่อันดับที่ 5 นะครับ หรือว่าอาจจะซ่อนตัวละครก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ โอเคนะครับ ส่วนตัวเรานะครับก็ มาดูกิวเราดีกว่านะครับ คนที่แบกกิวเรานะครับไม่มีใครบ้างนะครับ กลัวเขามาแย่งอยู่นะครับสำหรับรองกิวนะครับ ตอนนี้เป็น ตัวอย่าง สายลมและแสงแดดนั่นเองนะครับค่าพลังอยู่ที่ 11 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะสุดแล้วนะครับ เยอะสุดแล้วแต่มีแค่เจนอสคนเดียวนะ แต่พลังอยู่ที่ 11 ล้าน ถือว่าเขาเล่นเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับ สายลมและแสงแดดนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ มีผมที่ 8 ล้านแล้วก็มีใครอีกหรือเปล่า มีกอซ่า 7 ล้านนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ หมอจูแค่ 6 ล้านเองนะครับ มีหมอจู 6 ล้าน แล้วก็ มีSRX นี่ก็คือ 7 ล้านเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ไงมิกนะครับ มีมิกด้วยนะมิก 10 ล้านแล้วนั่นเองนะครับ เป็นลูกกิวใหม่เรานั่นเองนะครับ มีโกเจสึ UR เหมือนผมเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ทีมของเราดีกว่านะครับ มาคุยเรื่องทีมดีกว่านะครับ ทีมของผมนะครับ ก็รอแฟด UR อย่างที่บอกนะครับ ถ้าแฟด UR มานะครับ เราก็จะเอามาแทนตัวแท้งท็อปมังสวิรัตนี่แหละนะครับ ถ้าไม่เอาโซนิกออกนะครับ ก็อาจจะเอาโซนิกออกก็ได้ ก็คิดอยู่นะว่าจะเอาแทนตัวอะไรดีนะครับ สาเหตุที่ผมเอาโกคิสึ UR ก่อน แล้วก็ไม่น่าจะได้แฟด part 2ก็คือมันอาจจะเปิดช้ากว่าเขานะ เพราะว่าทรัพยากรของผมก็ไม่ได้ทันคนอื่นแล้วนั่นเองนะครับ อาจจะเปิดช้ากว่าเขาก็เอาแฟดนะครับ แล้วก็โกเอสึดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาแฟด part 2ตัวเดียวนะครับ ไม่น่าจะได้เล่นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับ วันนี้เอาโกเอสึ UR ของเรามาเล่นในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดสักเกมหนึ่งที่นะครับ มาดูกันว่าโกเกสึ UR ตัวเดียวมันแบกไหวไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะคลิปที่แล้วก็ได้บอกนะครับว่า โกกิสึ UR มันมีโอกาสแพ้ทางหลาย ๆ ตัวอยู่นะครับ แพ้ทางหลาย ๆ ตัวอยู่ โอ้ทำไมมีคนพลังต่ำจังเลย เอาคนนี้ดีกว่านะครับ ไม่มีตัว UR ด้วยนะครับมา ไม่มีตัว UR ก็เป็นกระสอบทรายให้เราสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้
โอเคทุกคนนี่เป็นอัดเสียงเพิ่มเติมนะครับ รู้สึกว่าเสียงหายไปเฉยเลยนะครับ ระหว่างที่อัดอยู่นะครับ โอเค มาดูในเกมกันดีกว่านะครับ จังหวะนี้ ฟินิกแมนนะครับ ulti ไปก่อนนะครับ จากไล่ ulti จากคนละยุทธนั่นเองนะครับโซนิกฝังสิ่งเงาจากไล่ ulti อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตามด้วยโกเกสึยกหินฟาดเข้าที่หน้านะครับติดกระดูกหักสีทองแล้วก็ตายไป แล้วก็ ulti อีกหนึ่งรอบจังหวะนี้5,700,000 damage นะครับแถวหน้าหายไปหมดแล้ว แล้วก็เจโนตระเบิดเป็นจากกลไปที่1,900,000นะครับ โล่ปูบอมเหลืออีกนิดเดียวนะครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาหิวเลือดให้เพื่อนเหรอหิวเลือดมาทำไมนกฟินิกแมนจิกเข้าที่หน้านะเพราะว่าไม่มี ulti ใช้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแทงท็อปมักสวิลัตก็ตีธรรมดาอีกหนึ่งรอบไป เขาก็ ulti ขึ้นกลับมานะครับ แล้วก็อัศวินจากโคนจังหวะนี้พันปักษาเข้าที่หน้านะโอ้โห damage ไม่มีนะครับ แต่ว่าติดสนามพลังอยู่นะครับ เข้า turn ที่2นะครับโซนิกก็ฝังสี่เงาอีกหนึ่งรอบใส่ซอมบี้แมนนะจังหวะนี้นกฟินิก ของลูกไฟมานะครับ ติดเผาไหม้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยไล่ ulti จากกลยุทธ์นะครับ โอเคสึก็ยกหินขึ้นมาฟาดรอบที่ 1 จากไล่ ulti แล้วก็ ulti รอบที่2นะครับ ยกหินขึ้นฟาดเข้าที่หน้าอีกนะครับ damage 2,400,000 แล้วก็ชนะไปในที่สุดนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นการอัดเสียงภาคที่หลังอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ช่วงสุดท้ายอยู่เฉยคลิปเสียงหายเฉยนะครับ ทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะโอเคนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ดีอยู่ที่คลิปมันหายช่วงหลัง <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม